มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ คุณมีรถคุณใช้บริการล้างรถบ่อยแค่ไหน
อืม ของผมนี่ก็อาเฉลี่ยเดือนละสองครั้ง
อ่าประมาณ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
หนึ่งถึงสองครั้ง หน้าฝนเราก็ข้ามไปเลยเพราะว่ามันสูญสิ้นไปแล้ว
อืม กับ
พอได้ล้างปุ๊บเท่านั้นแหละฝนตก พิธีกรรมเรียกฝนที่แท้ทรู
<laughs> เออ
อ่ะเวลาจะไปล้างรถเนี่ยนะคะข้าวของของมีค่ามันก็ต้องเก็บติดตัวกลับมาถูกไหม
อืม อันนี้สำหรับคนที่เขาล้างแล้วเขาต้องลงจากรถ แล้วก็อาจจะมีบริการทำความสะอาดมี
อืมภายใน
ดูดฟงดูดฝุ่นขัดอะไรภายในใช่ไหม
อืม
แต่ของผมผมเผื่อนิดนึงก็คือของผมเนี่ยผมไม่ได้ลงจากรถไงผมเข้าไปล้างอัตโนมัติ
เป็นแบบ drive ไปเลย
เป็นแบบ เสร็จแล้วเราก็ถอยออกถอยออกเสร็จเขาก็เช็ดภายนอกก็จบแต่อันเนี้ยก็คือเป็นแบบล้างแบบ full option
ใช่ทั้งหมดทั้งมวลคุณคิดว่า
อืม แล้วยังไง
เจ้าของรถคันหนึ่งจะลืมของมีค่าไว้ในรถได้สักเท่าไหร่เงินสักกี่บาท
อืม อาเต็มที่กระเป๋าสตางค์คนก็อาจจะมีเงินสดติดกระเป๋าสตางค์นิดนึงสองสามพันใช่ไหมหรือไม่ก็อาโทรศัพท์มือถือ
อ่า อารวมๆแล้วก็อาจจะเป็นเลขสัก หกเจ็ดหมื่นอาเต็มแรง
อ่า
นี่ค่ะเจ้าของรถคันนี้ลืมทองคำไว้ในรถ
อืม
น้ำหนักไม่มากไม่น้อย
ครับ
สี่สิบบาท
อันนี้คือมากแล้วแหละผมจะบอกให้
ล้านกว่าบาท
มากแบบตะโกน
เอ้า
คือเผลอๆเนี่ยมูลค่าของทองคำเนี่ยแพงกว่ารถทั้งคัน
ถูก
ใช่ไหม
เปิดประตูมาเจอแบบนี้เปิดแบบนี้เลย
โอ้โห เออ
สวัสดีค่ะ พบกับทองตรงนี้เลยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกันนะ
ต้อนรับเวลคัมสุดๆแล้วอยู่ในทัพเปอร์แวร์ที่น่ารักน่าดูนะ
เออ เออเออ โอ้ยคุณพี่เอาใส่เหมือนกับกินมะขามเปียกเลยอ่ะพกมะขามเปียกหรือว่าพกอะไรมากินจากที่บ้านเลยอ่ะขนมโตเกียวอ่ะใส่แท็บทัพเปอร์แวร์แบบเนี้ย
เห็นปุ๊บอย่าว่าแต่จะกล้าเปิดจะหยิบขึ้นมายังกล้ากล้ากลัวๆมัน
อ่าอ่า
มันดูมีมูลค่านะมือสั่นนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านล้างรถในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณอาร์ตคุณอาร์ตหรือว่าคุณอาสนะเป็นเจ้าของร้านนะคะบอกว่ารถคันนี้เป็นของลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของที่ร้านเลยก็จอดอยู่ในร้านนี่แหละทีนี้ก็เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเจ้าของร้านก็ทำมาหากินทำแชทนู่นแชทนี่อยู่
ครับ อืม อืมอืม ครับ อืม
ปรากฏว่าลูกค้าขี่รถจักรยานยนต์มาสอบถามบอกเห็นทองไหม เห็นทองไหม
อ๋อตอนเอารถมาล้างก็คือขับรถมาแต่ว่าพอเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับบ้านไป
อ่า
ร้อนใจทองหายขี่มอเตอร์ไซค์มาดีกว่าเร็วกว่า
ไอ ไอเราก็ว่าทองมันก็คงเส้นสองเส้นละมั้งที่มันอยู่ในรถอาจจะลืมถอดไว้สร้อยคอสร้อยแขนว่ากันไปที่ไหนได้เป็นทองรูปพรรณน้ำหนักสี่สิบบาทมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทคุณผู้ชม
เออเออ เออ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  ฮะ อืม
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราเห็นในกล่อง แต่เราทีแรกเราไม่ได้รู้ว่ากี่บาท เราเราก็ถามเขาว่ากี่บาทป๋าสี่สิบบาท ผมนี่ใจตกอยู่ในกระตุ่มเลย จนเขาบอก จนเขาบอกเลยสี่สิบบาทแบบโอ้โหล้านก็ล้านหกอะแบบงงเลย
อือหือ
ตอนแรกงี้ ดิฉันคิดว่าดิฉันน่ะเสียงตื่นเต้นอยู่คนเดียวเพราะว่าจำนวนมันเยอะพอฟังเสียงคุณอาร์ตอ๋อเราก็เพื่อนกันนี่นะอาร์ตก็ดูเสียงตื่นเต้นเหมือนกัน
ฮะ ครับ อ่า ก็เป็นสายตื่นตูมเหมือนกัน <laughs> และในระหว่างที่ฟังเสียงเนี่ยผมก็ไปหามาแล้วด้วยนะ
เออ
ว่ารถรุ่นเนี้ย เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกอ่ะคือถ้าซื้อหวยก็ถูกแล้วนะก็คือว่ามูลค่าของรถทั้งคันเนี่ย ยังไม่เท่ากับทองใน Tupperware อันนี้เลยอ่ะ
เออเออ
เพราะว่ารถรุ่นนี้ตัวท็อปประมาณล้านห้า
โอ้นี่เขาล้านหกค่ะ
โอ้
นี่
สิ่งที่คุณลืมไว้ในรถอ่ะมีมูลค่ามากกว่ารถทั้งคันอ่ะเอางี้ดีกว่า
ทีนี้พอลูกค้ามารับทองทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยร้านก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็แคปชั่นใส่ว่าลูกค้าลืมทองไว้ในรถสี่สิบบาทแบบจำไม่ได้
อืม
ผมอ่ะก็อืมล้านกว่าบาทเองครับป๋า
ครับ
ไม่มีหายอยู่แล้ว
เออเก็บไว้ให้
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ใช่ตัวเขาเองเขาใจเปล่าคือเขาหาไม่เจอแล้วที่มาที่รถเนี่ยแค่มาสุ่มว่ามันอยู่ที่รถหรือเปล่า
อืมแล้วเขาดีใจไหม
โหดีใจคือเขาบอกว่าใจเขาก็ตกอยู่ที่กระตุ่มเลยก็เลยถามเขาว่าป๋าถ้าไม่เจอเนี่ย ป๋าทำไงเขาบอกเขาก็ต้องไปหาที่อื่นต่อก็คือทรัพย์สินลูกค้าผมจะไม่ยุ่งคือผมจะเน้นเลยบาทเดียวสองบาทผมก็จะไม่ให้ยุ่งเลยเพราะว่าผมบอกกับลูกน้องว่าขาดเหลืออะไรให้บอกผม อย่าเอาของของลูกค้า
เป็นยังไง
ปรบมือชื่นชมคุณอาร์ตนะคะคนทำงานบริการเนาะความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เราจะกินกันยาวๆอ่ะใช้บริการกันยาวๆไม่ได้กะแค่ว่าครั้งนี้จบกันไปแล้วก็
อืม ครับ อืม
หายไปละไม่ต้องมาเป็นลูกค้าละอืม
เป็นลูกค้าประจำด้วยไง ที่เขาบอกซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเนี่ยตามนี้จริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของร้านล้างรถเนี่ยตอนนี้ผมไม่อยู่ประเทศไทยแล้วแหละ ผมออกไปตามช่องทางธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่นะฮะคือเราอย่าไปอยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่ใช่ของของเรา
จะบ้าเหรอไม่ใช่ ก็เนี่ยถ้าเขาทำด้วยความซื่อสัตย์แบบนี้มีลูกค้าประจำแบบนี้มันก็ยั่งยืนเขาก็มีได้เงินล้านหกเนี่ยเขาก็มีได้เหมือนกันคุณอาร์ตอะถูกไหม
เนาะ ครับ อืม ใช่ไหม โอ้แต่คุณพี่แบบพกทองหรือเก็บทองทีนึงมูลค่าขนาดนี้เท่าไหร่นะสี่สิบกว่าบาทใช่ไหม
สี่สิบบาท
ที่เขามีจริงๆอ่ะอาจจะเยอะกว่านี้อีกนะ
อันนี้อาจจะแค่มาบางส่วนเนาะ
โอ้รวยจริง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ